ข้างหน้าก็จะมีกระจังหน้าโครเมียมนะครับมาให้ไฟหน้าแบบ Multi Reflection นะครับซ่อมง่ายราคาถูกนะครับ มากับเครื่องยนต์ 1,495 cc Double Overhead Camshaft พร้อมด้วยเกียร์ออโต้ 4 สปีด ซึ่งเป็นเกียร์ที่อึดถึกทนมากครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง AT Channel พูดหมดเรื่องรถมือ 2 กับผมรถตู้จาก ATCarsale คลิปนี้เราจะมารีวิวรถที่ได้ชื่อว่าใช้งานได้สมบุกสมบัน สภาพและสเปคคร่าวๆจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันครับ และนี่คือเจ้า TOYOTA Avanza 1.5S รถทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับข้างหน้าก็จะมีกระจังหน้าโครเมียมนะครับมาให้ไฟหน้าแบบ Multi Reflection นะครับซ่อมง่ายราคาถูกนะครับ มีไฟด้านล่างเพิ่มความสว่างให้อีกนิดนึงนะครับเพื่อความเท่รถคันนี้มากับเครื่องยนต์ 1,495 cc Double Overhead Camshaft พร้อมด้วยเกียร์ออโต้ 4 สปีด ซึ่งเป็นเกียร์ที่อึดถึกทนมากครับ เดี๋ยวเครื่องจะเป็นอย่างไรเราเปิดดูกันครับ ตัวเครื่องสวยงามนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็น Double Overhead Camshaft แล้ว ซึ่งจะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับผม ตัวเครื่องนะครับ สะอาดล้างมาขอบเครื่องนี่ยังไม่มีบิดมีงอนะครับ ไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าปรุงแต่งอะไรมานะครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีด รถสมัยนี้ก็ยังมีใช้กันอยู่นะครับผม ซึ่งเป็นเกียร์ที่ทนมาก มาดูที่ตัวรอบรถกันบ้างครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ รถมาพร้อมกับแม็กอลลอยนะครับ ขนาด 15 นิ้ว กระจกมองข้างที่มีระบบปิดเปิดอัตโนมัตินะครับผมที่จับประตูครับ ที่จับประตูสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มาเป็นสีดำเมทัลลิกทั้งคันนะครับ ซึ่งถูกโฉลกกับคนไทยมาก เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ เริ่มจากมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ลงมาเป็นกระจกไล่ฝ้านะครับ อันนี้มีกระจกไล่ฝ้าให้ด้วย ที่ปัดน้ำฝน ไฟเบรกแบบ multi reflection เหมือนด้านหน้านะครับผมหลอดเปลี่ยนได้ง่ายถูกสะดวกนะครับผมประหยัดมีคำว่า Avanza Toyota 1.5S นะครับ มีแผงหลังโครเมียมให้นิดนึง มีถอยหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมี reflect สะท้อนแสงให้ 1 จุดครับผม ด้านหลังนี้ก็พับเบาะได้นะครับ เพื่อเพิ่มการใช้งานในการใส่สัมภาระเพิ่มขึ้นได้อีกครับ อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ครับ ก็ใส่กระเป๋าเพิ่มได้สัก 2-3 ใบครับ กับพวกสัมภาระเพิ่มเติมขึ้นมา และนี่วิธีการพับเบาะครับ อึ๊บ ขึ้นไปนั่งได้ครับ อันนี้ ข้างหลังนี้เป็นเบาะแบบ 50-50 นะครับ พับเก็บได้ทั้ง2ทาง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อีก พอสมควรเลยครับ เบาะก็มีลายทำมาเป็นให้มันสวยขึ้นนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับ เริ่มจากพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับทำด้วยโพลิเมอร์ มีอุปกรณ์เปิดปิดวิทยุให้นะครับผม หัวเกียร์ ทำด้วยโพลิเมอร์เหมือนกันหัวเกียร์คันเบรกเช่นเดียวกันนะครับหน้าจออนาล็อก ที่บอกค่าต่างๆนะครับมีทั้งน้ำมัน อันนี้ไฟเบรกนาฬิกาหน้าจออนาล็อกเป็น3หลุมนะครับตัวปิดเปิดวิทยุ ไฟฉุกเฉินมี ที่เปิดแอร์2หลุมเปิดพัดลมแล้วก็เปิด น้ำยาแอร์ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้นั่งนะครับผมมีของเล่นกระจุกกระจิกมาให้นะครับ ที่เสียบสาย USB AUX ที่จุดบุหรี่วิทยุ ก็มีเปิดปิด วิทยุ AM FM เปิดโหมด มีที่ใส่ MP3 CD นะครับผมมีตัว ปิดเปิดเสียงเปลี่ยนโหมดทางพวงมาลัยให้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวรถ TOYOTA Avanza 1.5S รถคันนี้ข้อดีก็คือว่าใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันเกียร์ทนตัวถังทนเครื่องถึกเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังหารถเพื่อใช้งานได้ในทุกวันนะครับพาลูกหลานไปเที่ยวในระยะทางใกล้ๆได้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับและเบอร์ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้เลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com